มันตัดใจอะ ถ้าตัวกูอยู่หน้าคอมกูมาตลอดนะกูไม่เคยหนีนะตัวกูอยู่หน้าคอมอะแล้วกูไปข้างนอกกูก็หายไปแล้วที่กูหายไปกูไปข้างนอกไง ไปทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยถ้ากูอยู่หน้าคอมกูเข้ามาตลอดถึงจะเข้าช้าหรือเข้าแบบ2 ทุ่มอะไรเงี้ย เอาแบบขอคนที่แบบว่ามันแบบ รับได้อะ มึงรู้อยู่แล้วว่ามัน ถ้ามึงจะเอาแบบว่าแบบพร้อมกันอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันยากกว่าตอนเนี้ยกูคิดว่า กูไม่รู้จักเขี่ยแม่งหายไปไหนกันกูงงเหมือนกัน
อ่ะเอองั้นกูก็พูดถึงเลยงั้นก็ตัดสองคนออก จุกเฮ้ยไม่ใช่ เจษแล้วก็แจ็คตัดออกเลยสองคนถ้าให้ยืนพื้นก็ประมาณ17คนถ้าพูดถึงนะยืนพื้นอ่ะ15 ถึง 17คน มันต้องเห็นภาพอย่างนี้ตลอดอ่ะ
สองคนมันต้อง18ไหมครับ
เอ้ยแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะขอพูดแทรกขอพูดแทรกแป๊บนึงนะขอพูดแทรกแป๊บนึงเอา20
ไม่เผื่อ วันหนึ่งจุกมันมาไง อ่า
20อาวุธของตัวเองของเล่นใช้ของตัวเองทุกอย่าง
บอล 11 บอล 11
ใช้ของตัวเองทุกอย่าง
ไม่มีสวัสดิการใช่
อืม
ของทุกอย่างใช้ของในซีหมด สนับเล่นได้ทุกอย่างเล่นได้หมดเลยของตัวเอง ใช้ของตัวเองนะ
บอล 11แล้วบอล 21
ไม่มีสวัสดิการอะไรให้ทั้งมันทั้งนั้นถามแล้ว
เข้าบอล 11
คือถ้าตัดสองคนออกเผื่อวันไหนจุกติดธุระยังไง จุกก็ติดงานอยู่แล้วจุกมันไม่ได้ว่างตลอดอ่ะบางทีก็ว่างบ้าง
กูติดบางวัน ติดบางวันไม่
อืม
บางวันอะกูบอกกูไม่ได้หายไป2-3
บางวันนั่นแหละ
วันติดหรอกกูแค่จะบอกว่าบางวันถ้าเป็นมีไฟตรงเงี้ยสมมติว่ากูเล่นลูกมึงอยู่วันเนี้ยวันพรุ่งนี้กูมีงานเงี้ยแล้วมีไฟตรงเงี้ยกูก็ไม่อยู่
อืม
บางทีกูก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามึงแต่ที่กูจะสื่ออะ
บางวันนะเออสรุปคือบางวัน
กูที่กูจะสื่ออะกูจะสื่อคือถ้าหัวไม่มาหรืออะไรไม่มาเงี้ยกูไม่อยากให้หายไปตามหัวกูอยากให้มึงอยู่กัน15 คนแบบอัดแน่นกันแบบรู้จักสนิทกันจริงๆไม่ใช่แบบอยู่คนละกลุ่มคนละกลุ่มมึงอยู่มึงลองอยู่กันรวมกันเนี่ย15 คน15 คนอะแบบอยู่ด้วยกันอะไปไหนไปกันชวนไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วก็เหม่อเข้ามาเงี้ยแบบอยู่อารมณ์เหมือนอยู่อารมณ์เดียวอยู่กับไอ้พวกไอ้แจ็คไอ้เจ๊อย่างเงี้ยแบบมึงเห็นว่ากูอยู่กันตลอดอะถ้ารถมันมี15 คนกูพาพวกมึงไปทั้ง15 คนแหละแต่มันอยู่ได้แค่นั้นมึงก็ลองแบบอยู่ด้วยกันแบบ หาอะไรทำลองแบบดูพวกกูเป็นตัวอย่างอะไม่ใช่แบบ นิ่งรอลูปรออะไรเงี้ยแบบรอมันมึงทำมึงใช้ชีวิตมันน่าเบื่อเว้ยมึงใช้ชีวิตงั้นอ่ะมึงเชื่อกูแบบไปเรื่อยๆอ่ะอนาคตเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไม่ใช่แบบมันเป็นอย่างนี้หรอกมันพัฒนาไปเรื่อยๆมึงต้องหาอะไรทำมึงอยากเป็นอย่างแบบนั้นอย่างแบบนี้มึงก็ต้องพัฒนาทำให้ตัวเองแบบมีค่าอะไรเงี้ยถ้ามึง วนเวียนอยู่กับการตีลูปรออย่างเงี้ยมึงก็เหมือนมึงรอชีวิตมึงรอเปื่อยรอออกแก๊งรอตระกูลอ่ะเอาพูดจริงนะเว้ยกูรู้เลยชีวิตอย่างเงี้ยใช้อย่างเงี้ยกูรู้เลยว่ามึงรอออกแน่นอนอ่ะแบบเอ้ยเฮียถ้าแบบแก๊งกูเริ่มไม่ดีแก๊งกูเริ่มสู้ใครไม่ได้กูออกดีกว่าอะไรเงี้ยมึงใช้อย่างเงี้ยมึงลองแบบไปทำอย่างอื่นแบบไปพูดคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรบ้างมึงจะโดนตีโดนอะไรมึงไม่ต้องไปโทษตัวเองมึง FiveM เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้าโดนตีอ่ะ พอมึงโดนตีมึงก็เข้าเรื่องแก๊งมึงก็มีแก๊งก็มีเรื่องเล่นไม่ต้องกลัวหรอกว่าพวกกูจะด่าอะไรเงี้ยมันตีได้อยู่แล้ว กวนส้นตีนคนอื่นกวนอะไรไปเลยแต่ไม่ใช่แบบไปเลื้อนแบบเวอร์อะไรเงี้ยแบบไปกวนส้นตีนคุยพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ย หาอะไรทำ
อยู่ในตามกฎอะ
อืมเอาง่ายๆนะถ้ากูพูดถึงก็คืออ่ะสมมติว่าถ้าเราแยกกันเป็นกลุ่มอ่ะถ้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งหาย
หาอะไรทำแล้ว
หรือที่เหลือมันจะอยากอยู่ปะล่ะมันเห็นอีกกลุ่มหนึ่งไปได้มันก็ไปตามกันอ่ะสรุปมันก็ไม่เหลือ
อืม
อืมมันก็เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นตลอดอ่ะ
มึงอยู่แล้วกัน อันนี้มึงไม่กูรู้เลยว่ามึงไม่ได้สนิทด้วยกันหมดเลยกูยังไม่สนิทกับคนบางคนแล้วแต่ว่าถ้าใครคุยกูก็คุยด้วยแต่ว่ามึงถ้าเป็นไปได้จริงๆถ้ามึงอยู่กันทั้งวันไอ้กูอยากจะบอกว่ามึงไม่จำเป็นต้องอยู่ยันเที่ยงคืนก็ได้แบบอะไรเงี้ยแต่อยู่เที่ยงคืนก็ดีไง มึงเข้าใจปะเพราะมันดีกับเมืองไงเพราะว่า มึงก็รู้ใน airdrop มันมีแค่3แก๊ง4แก๊งถ้ามีพวกเราไปด้วยมันก็ดีเล่นสัก10กว่าคน20 10กว่าคน11 12อย่างนี้มันก็ดีแล้วได้ไม่ได้ว่ากันที่หลังอะไรเงี้ย
กูเห็นภาพเมื่อก่อนเลยไอ้เหี้ยตอนสมัยแรกๆอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่ในวอ15ตลอดเลยยันตีหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้องถึง
แทบไม่มีใครหนีเลย
ตอนนี้ตีหนึ่ง ตีหนึ่งก็แล้วแต่คนจะอยู่เล่นอ่ะแต่ว่าอันนี้กูเข้าใจอีกแบบกูยังอยากหนีเลยตอนแบบมันแบบกูยังแบบเบื่อการลูปหน้าโรงพยาบาลเลยกูไม่ชอบเลยถ้าแบบว่าเป็นขับรถอุ้มนู่นนี่นั่นกูพออยู่ได้อยู่แต่แบบ มึงลองคิดดูว่าเราตีวนลูปอะตั้งแต่6 โมงทุ่มหนึ่งยันเที่ยงคืนอะไอ้เหี้ย ไม่มีใครเขาอยากอยู่หรอกไอ้เหี้ย
เบื่อนะเบื่อ อืม
มึงก็หาวิธีเล่นอย่างอื่นก็ได้ขับรถหนีมันเล่นกองโจรอะไรเงี้ยเล่นแบบอย่างนั้นอะไม่ต้องไป ไม่ต้องฟังคำพูดมันว่าเฮ้ยหนีแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยแก๊งนี้เล่นงี้มัน การเล่นที่นี่มันไม่ได้มีแค่ไฟตรงตีโง่ๆไอ้อย่างมึงเล่นอย่างอื่นแบบทำให้มันหัวร้อนอะไร
อารมณ์หาตีตัวหลุดปะอารมณ์หาตีตัวหลุดอ่ะ
เออ เหมือนวันนั้นที่กูอยู่ใครวะอยู่กับฟิลหรือใครวะ
อยู่กูอยู่กู
กูว่ายน้ำอ่ะกูว่ายน้ำไปอย่างไกลอ่ะ
มีกูมีโซนอ่ะสามคนอ่ะวันนั้นอ่ะ
กูไม่รู้สึกเสียนะว่ากูแบบ กูศักดิ์ศรีเกมเหี้ยนี่มันกินไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูเถอะมึงเล่นให้มึงสนุกเถอะเอาจริงๆอ่ะเล่นให้มึงขำอ่ะ มึงจะไม่เก่งไม่เก่งเก่งไม่เท่ามันไม่เก่งเท่ามันไม่เกี่ยวหรอก มึงเล่นสนุกอ่ะมึงเล่นให้มันหัวร้อนมึงเล่นให้มันแบบ ด่ามึงได้นั่นคือ complete ของมึงแล้ว เก่งเก่งไม่เก่งว่าที่หลังเนี่ยเก่งฝึกได้แต่ตอนนี้มันก็ฝึกกันหน่อยนะตอนเนี้ย ยิ่งไอ้คิงเนี่ยเรียบร้อยเลยกูเห็นเมื่อกี้
ฮะ
ชัดมากเลยคิงอ่ะ กูบอกให้เล่น
ไม่แต่ตอนผมเกิดมาผมตี
กูบอกให้เล่นไอ้คิงแม่งไปหมุนใส่เขาเป็นเบเบดโดนเขาตีทีเดียวไม่ถึง2 วิ
ร้านโชว์ก่อนนะอย่างนี้
ก้มก่อนก้มก่อน
นั่นแหละก็ฟังที่พี่จุกว่า
แต่มึงก็เข้าใจแต่แม่มึงต้องเข้าใจประเด็นเรื่องที่หัวหายนะตอนเนี้ย
นั่นแหละ
ไม่มีธุระทุลัง แต่ว่าถ้าแบบว่า อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยพูดได้หมดเลยแบบว่าเอ้ยพี่ผม ไม่มีหัวผม หมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าหมดกำลังใจเล่นแล้วไม่เข้าอ่ะแบบเข้ามาอะไรเงี้ยเอ้ยผมอยากได้หัวผมอยากได้คนนี่อะไร พูดได้เลยไม่ต้องกลัวหรอก มึงเป็น
นั่นแหละใครหมดไฟหรืออะไรก็บอกได้พี่จะได้ออกทีเดียวเนี่ย
คนในตระกูลอ่ะมึงพูดได้อยู่แล้ว
เพราะว่าน่าจะมีแค่แบบคนสงสัยอย่างเดียวแบบว่าเพราะว่าปกติอะอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมพี่แจ็คเขามาตลอดเลยแบบว่าในอาทิตย์นั้นอะเวลาของเขาอะแต่ว่า
แต่ว่าถ้า
หลังๆเนี่ยอยู่ดีเขาหายไปเลย
ไม่มึงมาหาทีนี้มันน่าจะไปทำอะไรอย่างกูไม่รู้อ่ะ
ก็คือเขาไปทำอะไรใช่ไหมพี่เพราะ
มึงก็จำไว้อ่ะใครทำอะไรมึงไว้อ่ะแบบเดี๋ยวนั่งดูชิวๆไม่เข้ามาอย่างเงี้ย ก็จำไว้มึงต้องกล้าตัดสินช่วงเนี้ยต้องกล้าพูดด้วยไม่ใช่มันไม่ใช่การขายก็หรอก มึงเข้ามาแล้วมันก็ต้องมีหน้าที่อ่ะ มีหน้าที่ตัวเองของตัวเองแบบทำอะไรทำได้ทำอะไรก็ทำ มึงแค่เข้ามาเล่น airdrop ชี้ๆกูเนี่ยกูเข้ามาเนี่ย4-5 ทุ่มกูก็ออกไปกูก็รู้สึกสบายใจแล้วว่ากูได้เข้ามาเล่น แต่ไม่ใช่แบบหายไปเลยยิ่ง loop เนี่ยยิ่ง loop แบบหายไปเลยเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะถ้า loop แบบว่าคนมาน้อยอะไรเงี้ยแล้วโดนปรับแล้วเราออกอันนี้เข้าใจแต่ว่าแบบว่า คนมาเยอะแต่ไม่เข้ามาเงี้ยมัน ลำบาก ก็ถือ
ไม่ใช่แล้วก็เรื่องหายเว้ยเรื่องหายไม่ใช่แบบหายไปเลยอย่างน้อยก็แจ้งหน่อยว่าทำอะไรกันอยู่อะ
แล้วหลังจากนี้รับคนก็ไม่ต้องไปรับตามแบบพวกแบบ เข้ามาออกเข้าออกมาเพื่อแค่อยากเล่นนิดเดียวนะ
เออ จริงเลย
ไม่ส่วนเบลอะไอเจสมันบอกกูว่าก็ให้มันน้องมันลองเข้าก็คือใจแรกใจอะมัน get ใช่ไหม
อืม
กูก็ฟัง
ไม่
จริงอะ
มาจากไอเจสอีกทีนึงอะเออ
อย่างเนี้ยก็ต้องรับแล้วพวกแบบเข้าออกเข้าออกอ่ะเสียตังค์เสียตังค์เสียความรู้สึกอีกมัน
อืม
มึงเข้าใจว่าแบบว่าพอเราเล่น loop เงี้ยแล้วเรามาแพ้เงี้ยแล้วมาออกตอนนี้กูไม่รู้จะพูดไงอ่ะ แพ้ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันจะแพ้ไม่เป็นไรหรอกแค่กูไม่ได้เสียดายเสียใจที่พวกมึงแพ้นะกูเสียดายตรงที่ว่าเราสู้ไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะมึงเข้าใจปะเราแบบเหมือนคนเล่นไม่เป็นอะไอ้เหี้ย เหมือนคนเล่นแบบคนละทิศคนละทางอ่ะ อยากกูถึงอยากให้มึงอยู่กับแบบทั้งหมดซ้อมด้วยกันทั้งหมดแบบว่าคุยด้วยกันแบบเอ้ยกูกลุ่มนี้กูขอเล่นเปิดนะเว้ยกลุ่มนี้กูขอเล่นเล่นหลังบ้านกลุ่มนี้กูขอเป็นคนชุบ ขอซ้อนอะไรเงี้ยกูอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่อยากแบบว่าแบบเล่นทีละคนอะไรเงี้ยมันเก่งกันทุกคนอยู่แล้วจริงๆอ่ะ FiveM อย่างยุคนี้มันนั่งดูเฉยก็เก่งแล้ว มันต้องคุยกันอ่ะมันต้องคุยกันแบบมันต้องรู้หน้าที่กันอ่ะ
มัน ต้องคุยกันแบบว่าที่ไม่ใช่แบบว่า อยู่ในแก๊งเดียวกันต้องเล่นในแก๊งอะมันต้องมากกว่านั้นนะพี่แบบว่าเพื่อนกันคุยกันต้องเล่นด้วยกันคุยด้วยกันเยอะๆอะแบบว่าสนิทกันเลยอะแบบว่าไม่ใช่แค่ล้อเล่นด้วยกันตอนเวลาแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่า
อืม
มันจะได้กล้าคุยกันเยอะๆไง
อ่ะถ้าพูดถึงอ่ะเวลาไม่ใช่ peak time ก็ว่างๆก็ชวนกันเล่นเกมอะไรด้วยเกมอะไรก็ได้อ่ะก็ชวนเล่นด้วยกันอ่ะ
อันนั้นก็แล้วแต่บุคคลบางคนก็ไม่อยากเล่นอันนี้กูก็ไม่รู้นะอันเนี้ย
เออ
อันนี้แล้วแต่บุคคลเขาอยากเล่นเกมอื่นแต่ถ้าแบบว่าเล่นเล่นสองเมืองแบบติด
หรือ อืมหรือถ้าอยากแบบไป
story อะไรเงี้ยก็ ลองคิดดูก่อนว่าจะ run เมืองไหนกันแน่เพราะว่าเมืองนี้ก็ run เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ run ไม่อาจจะไม่ได้ run story แต่กูก็อยากมึง run แบบอยู่ด้วยกันอ่ะ
เอาง่ายๆก็คือละลายพฤติกรรม
อืมอยู่ด้วยกันแบบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
ให้มันอยู่ด้วยกันให้มันสนิทกันอ่ะให้มันสนิทใจกันอ่ะ